Harley Davidson LowRider S หนึ่งหนึ่งเจ็ด คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รถเจ้าของเดียววิ่ง สามพันหกร้อย กิโลเท่านั้น มากับท่อ Bassani Sweeper Radius Black นะครับ ท่อเดิมเรามีให้อีกหนึ่งชุด กรองรหัส หนึ่งหนึ่งเจ็ด สวยงามจริงๆ คันนี้มีการ์ดออยล์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บังโคลนหน้าเป็นคาร์บอนนะครับ สวยงามจริงๆ ตาม character เลย สีทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีสลัก เอฟ เอ็กซ์ แอล อาร์ เอส ให้เรียบร้อย สวยงามมากๆ ตัวเบาะครบถ้วน ใหม่กริบ ดอกยางเหลือๆนะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา ตรงดำนะครับ สวยงามมากๆ เดี๋ยวพามาดูตัวเครื่องฝั่งนี้กันบ้าง โอเค ใหม่กริบ ใหม่ๆใสๆเลย แทนทำให้ท่วงท่าดูขับขี่ดูดันยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ดูเลขไมล์กันหน่อย เลขไมล์ สามพันหกร้อยสิบ กิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะ ดูดัน โอ้โห เสียงยังเร้า สำหรับใครที่สนใจนะครับ ราคาเราเปิดไว้ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รายละเอียดตัวรถผมแปะไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ